สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนจะดาวโจรอบปกติแนวทางค่ำคืนคนที่สิบหก เดือนเก้าจากกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลนี้อ่าผลหุ้นดาวโจนส์จ้า ผลหุ้นดาวโจนส์คนที่สิบสามที่ผ่านมาจ้า แนวทาง เลขเด่นนี่ให้เด่นหกกับห้า สำหรับผลจ้าสี่สองสองล่าง เจ็ดแปดของเฮามีห้าแปดหกแปดมาเจ็ดแปดเนาะเสียด สำหรับแนวทางนี่ตามที่บอกไปเนาะว่าแนวทางติดเบิ้ลอยู่เนาะจ้าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเบิ้ลมาตัวใดแนวทางของเฮาเลขเด่นนี่คือ ชนหกชนห้าชนสิมาเบิ้ลให้ หกหกห้าห้ากับบ่มาเนาะดันมาสองสองเนาะสำหรับเลขเบิ้ลติดอยู่ ติดเบิ้ลอยู่แต่มาซับเบิ้ลสองสองเนาะ ของเฮานี่แนวทางเลขเด่นหกกับหาชนหกหาบ่มาเบิ่งมาสองสองแทนสำหรับเลขเบิ้ลโอ้โห สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะสำหรับอาทิตย์ที่แล้วนี่รู้สึกว่าสิลงได้แค่สองมื้อเองเนาะสำหรับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์เนาะ พอกลับบ้านเนาะจ้ะ ที่เหลือคือกลับบ้านจากกลับมาจากบ้านกะ ลงแนวทางหุ้นดาวโจนส์ได้แค่สองมือเอง สองมือถือว่าพลาดสองมือเลยเนาะถือว่าสูตรบ่เดินอาทิตย์ที่แล้ว สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆก็ อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อ สิได้บ่พลาดแนวทางที่จอยลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า แนวทางรัฐบาลไทยลงให้สองสูตรสูตรแรกลงแล้วเด้อจ้าวันที่สิบห้า ย้อนหลังเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้า สำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนคนที่สิบหกแนวทางมื้อนี้เลขเด่นให้เด่นสามกับสอง สามสามสองสองคือเบิ้ลเลขเด่นมื้อนี้ก็สามโซนอยู่เด้อนี่ ฮะบ่ฮู้ว่าสิมาตามสูตรให้หรือบ่ มื้อนี้แนวทางเลขเด่นก็ได้สามโซนอยู่เด้อ สามสองวิ่งลูดจะเบิ้ลเลขเด่นสามสามสองสอง จับคู่เด่นสาม มื้อนี้ขามไปแบบ ตะพือตะพืดกันเลยทีเดียวสำหรับ เด่นสามบ่ได้จับเลี้ยงเลยเนี่ย สำหรับเด่นสอง สาม ดาวโจนส์คืนนี้วันที่สิบหกแนวทางเลขเด่น เด่นสามเน้น สามสี่สามเจ็ด เด่นสองเน้นสองสามสองห้า เบิร์ดเลขเด่นสามสามสองสองมือนี่สามศูนย์ขอเด่นไปสามสามละกันจ้า สีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นจะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะน้องก่อนสินำไปเป็นแนวทางจ้ะคอยมาปังปังคอยมาเด้งเด้งตัวเน้นตัวจอละกันจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า